กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อ นี่ขาส่งลงนี่แหละได้อเชิญ เปื้อนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มันหนึ่งปะ
วันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องสาวหลิงอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องไปยัง มื้อนี้เอามาซ้ำตากล้าเนาะ ตากล้าป้าไง อาเซินออกมานำจากสิวาแนวใดแหละมันเอารอดไป แบบบ่ต้องไข่เลย ยัง คอยย่างเด้อ มันเปื้อนอัน ดีดชงดีดเสื้อนะ ถาก่อนพลาด คอยคอยคอย อ้าวอันนั้นเพชรบนงส่ง เกือบกระเหีย เซินข้ามน้ำเองพ่อแม่พี่น้อง เฮงอย่างตามน้ำเนาะบัดนี้ ซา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  ย่างไว้กันนะ ส่งนะ <laughs> มันดีดเปื้อนไปเลยนะ เบิ่งคนพลาดบัดนี้เบิ่งคนพลาด ทาก่อนทาก่อน เออไปได้เว้ย คอยเด้อ คอยไปคอยไป คอยในกว่าเฮ้ย มีแต่บอลพลาด พลาดพลาด สบายดีอีกเธอหนึ่งเด้อพ่อพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งเนาะตอนดำไห้ดำนามือนี้สาวหลิง แล้วนาเลยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ย่างเข้าเมืองแล้วเนาะแล้วประมาณ บ่าย 2เนาะพ่อพี่น้อง มันจะเป็นนาเขา บอกว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ สลิงก็ได้แห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เลี้ยงควายอยู่เฮือนเนาะบัดนี้ บ่ได้อยู่ล่าดอก
แล้วบ่
มื้อนี้กะลานกะมาซอยเนาะกับหญ้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหย่างก่อน ขอโทษขออภัยนำเนาะสลิงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ คนลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะ ເຮົາມາເບິ່ງວ່າມື້ນີ້ສາວລິງຈະມີເມນູຫຍັງເນາະ ດຳນາມື້ນີ້. ສາວລິງຢາກໝູກະທະເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປຂໍເງິນຄົນໃນເຮືອນກ່ອນ. ແມງຫີນກະຈັບຢູ່ <laughs> ແມງຫີນກະຈັບໜ້າ. ປ້າ ນ້ອຍໜ້າ ອັນນັ້ນບໍ່ນະ ນ້ອຍໜ້າໂຊເຊັກຊີບໍ່? ເດ້
ດຳແລ້ວເນາະ ໃຫຍ່
ຍັງແຕ່ໄຮ່ດຽວນັ້ນມັນ
ນ້ຳຫຼາຍ
ນ້ຳຫຼາຍ. ມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາອອກມາກັບອາເຊິນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອາເຊິນເຂົ້າກ່ອນແລ້ວ ເພາະວ່າສາວລິງບໍ່ໄຫວເນາະ. ສາວລິງຖືລຸງພຸງພົວນະ ແລ້ວກໍນຳຫຼານແດ່ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າກ່ອນຜູ້ດຽວເນາະ. ອໍ ນ້ອຍໜ້າໄດ້ນະນະ ແນມເບິ່ງດູນ້ອຍໜ້ານະ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້
ເປັນໄປເລີຍສຸພິດກັນ
ດີ
ດີເດ້. <laughs> ໂອ້ຍ ຫຼານກໍໄດ້ ເມື່ອຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍດີໃຈເນາະ ແລ້ວນາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຂອບຄຸນທຸກໆການຊ່ວຍເຫຼືອຂອງສາວລິງເນາະ ທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝູ່ໃກ້ເຮືອນຄຽງເນາະ ເພິ່ນມາຊ່ອຍທຸກໆຄົນນັ້ນແຫຼະ ທີ່ປັກລົງນາສາວລິງເນາະ. ຂອບໃຈເພິ່ນເບິດທຸກຄົນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຈັກຊິເວົ້າໄດ້ເນາະ ບັດເຮັດມາແລ້ວນະ ຄືບໍ່ໄດ້ເຮັດນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນເຮັດນະເມື່ອຍຊິເປັນແນວອື່ນເນາະ.
ສາວລິງ ຫຼັກເກີບນະ.
ໂອ້ຍ ເກີບຊິຂາດເລີຍ.
ອີກອດທີ່ຫຼັກ.
ອ່ະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວອັນເຮົາຈະຍ່າງກັບເມືອເຮືອນກ່ອນເນາະ. ຖ້າວ່າໄດ້ອັນເມນູຫຍັງກໍຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະມື້ນີ້. ຖ້າບໍ່ໄດ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ ກໍຄືວ່ານັ້ນແຫຼະ. ພໍໄດ້ອັນໄດ້ແຮງເນາະ ເຕີມແຮງກ່ອນແລ້ວນະ. ເຕີມແລ້ວວານນີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອຶບ ມື້ນີ້ກໍຢາກເຕີມອີກເນາະ. ມື້ວານນີ້ເຕີມແບບດິບໆ ມື້ນີ້ຢາກເຕີມແບບສຸກໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາຕະຫຼາດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ແລ້ວໝົດແລ້ວເນາະ ອີ່ຫຍັງກະ ມາກັບນາງແຄດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຢ້ານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອັນລາຍຫູລາຍຕາເນາະ ສາວລິງກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຕອນເຂົ້າໄປຊື້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໜັກເຕີບເນາະ. ດຽວເຮົາກໍຈະເມືອເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນກັນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນເຄື່ອງຂອງເຮົາເນາະ. ມາ ມາ ມາ
ກິນເຫັດ
ກິນເຫັດ
ກິນເຫັດດິບ
ເຫັດດິບ.
ກິນເຫັດດິບ.
ດຽວເຮົາຈະຊອຍຊີ້ນ ຊອຍປາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດກິນແບບເລັກນ້ອຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນຫຼາຍ ພໍດີອີ່ມນັ້ນແຫຼະ.
แผนกซอยมะเขือนี่ เปื้อนเนาะให้พี่น้องฝนตกแล้วกะ แผนกล้างผักล้างให้มันร้อนเด้อ
รอดรอ
อันจะเป็นซีนที่สาวลิงซอยเองเนาะให้พี่น้อง อันนี้ปลาหมึกยังบ่ได้ซอยสาวลิงได้อันลวกก่อนแล้วเนาะเพื่อความมั่นใจเนาะ บ่ได้หลายปานใดพ่อแม่พี่น้องอย่างละโลเนาะ
เอาแพ้ไปเลยสิ
มีแต่สองอย่างนี่แหละ
เอาแพ้
ปั่นกะโฮมันกะโฮอีเตวนะ อีเตวหมาตกเต
เยอะหน่อย
ค่อยนี่ชักขี้บีเหนียวมันเอาจะปั่นเขาค่อยดอเท่าเลยแต่มันว่ามีเฮอลายแต่
พูดรู้ใจตัวนี้
มาลงไว้เนี่ย
หืม
ที่นี่อะไร
อ่ะอันอ้ำ
อืม
แต่แม่นความมันคอยเอ็ดน้ำมันหมดเลยเอ็ดนายชำเลอมันทำ
อย่าเลย
มีบ่มันมันว่า
หนัง
เหลือเออมันเนาะ
อืมกระโถย
มันจะเลยหมดจางเกิน
ช่องล้านก็เฮ้อค่อยมันว่า
หนังบ่
สาวล้านได้เงินนะคะโหนะ
อืม
ขำยังไม่เฮอก็ย่ามันว่าไม่ความมันได้เหรอ
หนังรถ หนังรถหนังรถ
กินบ่เส้นร้อนนี่บ่ลูก
มันจะกินจะร่อนกันแล้ว
เชื่อลูกเชื่อ เขาก็เชื่อเส้นร้อนแล้วได้นี่
ตัว
คิดเถอะก็คิดไป
เฮาก็กินแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ค่ำเติบเนาะมานี่ ก็ คือสิโดนอีกเนาะจังสิคิดอยากบัดนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินพอเซาอยากเนาะก็ เทื่อหน้าถ้าคิดอยากอะไรสลิงบางทีอาจจะไปกินอยู่ห้านเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเมื่อยเนาะเฮ็ดนี่กะ บ่เขาอาบแล้วจังไป กะ เดิน สบายดีก่อนลาจาก ย่านสะแอวเจ้าเด้สะแอวอันสะแอวทหารจำเนาะ ถึกหน้าผากยังไม่แตกใช่ปะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบาทพี่ในเด้อย่านเด้ พอกันคลิปใหม่ จอมดื้อจอมซน ตีหน้าผากเองกับใครเนาะพ่อแม่พี่น้อง